สวัสดีค่ะอ๋อได้ยินแล้ว สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะประเมินในหน้านี้นะลูกเอาในเล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะลูกนะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนสักครู่นะลูกนะอีกสัก5 นาที ให้เด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมารอนะลูกนะ เล่มนี้นะคะ
ไม่ได้ยินเสียง
<laughs> ครูตองยังไม่ได้พูดเลยลูก ได้ยินไหมคะ น้องอนิสกาได้ยินไหมลูก
ได้ยินแล้วค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนสักครู่นะลูกนะ วันนี้เราประเมินวันสุดท้ายแล้วนะคะ โอเคค่ะ 5 นาทีแล้ว <coughs> เด็กๆค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ได้ยินเสียงครูตองชัดเจนไหมลูก ชัดนะคะ โอเคจะ ไม่ชัดเหรอลูก สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันศุกร์เป็นวันที่ 8 เดือนตุลาคม เป็นวันสุดท้ายของการประเมินของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบประเมินวันสุดท้ายนะคะ วันนี้นะคะ เราจะประเมินในเล่มแบบประเมินความพร้อมในการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานนะคะ เล่มนี้เลยนะคะ เด็กๆ วันนี้เราจะประเมินทั้งหมด 2 วิชา ก็คือพื้นฐานสังคม และพื้นฐานวิทยาศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือมาที่หน้า 13 นะคะ หน้าที่ 13 นะลูกนะ หน้าที่ 13 นะคะ ขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ เมื่อเด็กๆหน้าที่ 13 แล้วจะเห็นเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะลูกนะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะครูตองนะคะจะเริ่ม อ่านเลยนะคะเด็กๆหน้าที่ 13 นะลูกนะ สาระที่ 2 นะคะ พื้นฐานวิทยาศาสตร์นะคะ สาระที่ 2ทักษะพื้นฐานวิทยาศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆช่วยกันนำตัวเลขที่อยู่ในรูปภาพ ขยะชนิดต่างๆมาใส่ในถังขยะ ให้ถูกประเภท ให้เด็กๆช่วยนำตัวเลขที่อยู่ในรูปภาพขยะชนิดต่างๆมาใส่ในถังขยะให้ถูกประเภท มาดูถังขยะก่อนนะคะ ถังขยะนะคะสีแดงถังขยะอันตราย สีน้ำเงินถังขยะทั่วไป สีเขียว ก็คือขยะเปียก สีเหลืองขยะรีไซเคิล ให้เด็กๆมาดูรูปภาพขยะนะลูก รูปภาพที่หนึ่งก็คือก้างปลา ก้างปลาเป็นขยะอะไรให้เด็กๆนำไป ใส่ถังขยะนั้นนะคะนำตัวเลขนะคะไปใส่ถังขยะนะคะ ก้างปลาเป็นขยะอะไรขยะอันตรายขยะทั่วไป ขยะเปียกหรือขยะรีไซเคิลให้เด็กๆเอาไปเติมนะลูกนะ ต่อไป รูปที่สอง เด็กๆรูปที่หนึ่งทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปรูปที่สองรูปขวดพลาสติกหรือขวดน้ำดื่มนะคะเป็นขยะอะไรนะคะให้เด็กๆนำไปเติมนะลูกนะ ขยะอันตรายขยะทั่วไป ขยะเปียกหรือขยะรีไซเคิลนะคะขวดน้ำนะคะ ให้เด็กๆเอาเลขนะคะไปเติมนะลูกนะ ขวดน้ำเป็นขยะอะไรนะคะ ขยะอันตรายขยะทั่วไป ขยะเปียกหรือขยะรีไซเคิลนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ ข้อที่3แอปเปิลแอปเปิลที่กินเสร็จแล้วเหลือแต่แกนนะคะอันนี้นะคะเป็นขยะอะไรนะลูกเอาไปดูนะคะ แอปเปิลนะเราจะเอาไปทิ้งถังไหนนะคะมีขยะอันตราย ขยะทั่วไป ขยะเปียกหรือขยะรีไซเคิลนะคะ ให้เด็กๆลองดูนะคะ
ใช่มาก มากครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยของมาม่าใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูหน่อยนะ
หมิงสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดมาหน้าที่13นะคะเปิดหน้าที่13นะลูกนะ
สวัสดีคุณ นั่งดีๆนั่งตรง
หน้าที่ 13 นะคะ
นี่ขยะรีไซเคิล
รบกวนผู้ปกครองปิดไมค์ให้ครูตองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไป เดี๋ยวครูตองทวนให้น้องหมิงนะลูกนะ หน้าที่13นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆช่วยนำตัวเลขที่อยู่ในรูปภาพขยะชนิดต่างๆมาใส่ในถังขยะให้ถูกประเภท 1ก็คือก้างปลาก้างปลาให้น้องเอาไปใส่ขยะอันตรายขยะทั่วไปขยะเปียกหรือขยะรีไซเคิลนะคะ ให้น้องเอาตัวเลขไปเติมนะคะ ข้อ2ขวดพลาสติกหรือขวดน้ำ จะใส่ถังขยะไหนนะคะขยะอันตรายขยะทั่วไปขยะเปียกหรือขยะรีไซเคิล ต่อไป 3 แอปเปิลนะคะที่ทานแล้วนะคะ ให้เด็กๆเอาไปใส่ถังขยะ จะเป็นขยะไหนนะคะให้เด็กๆดูแล้วก็เลือกเอาตัวเลขไปเติมในช่องถังขยะนั้นนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 4 กล่องโฟมนะคะ เป็นกล่องโฟมนะคะเด็กๆเด็กๆจะเอาไปใส่ขยะไหนนะคะ มีขยะอันตรายขยะทั่วไปขยะเปียกแล้วก็ขยะรีไซเคิลนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะลูกนะเป็นถ่านรีโมทถ่านไฟฉายนะคะที่ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วหมดไปแล้วนะคะเด็กๆจะเอาไปใส่ในถังขยะไหนนะคะมีขยะอันตรายขยะทั่วไป ขยะเปียกและขยะรีไซเคิลนะคะ ให้เด็กๆเลือกไปใส่นะลูกนะ ใครเสร็จแล้วหน้านี้ยกมือให้ครูตองดูหน่อยค่ะ น้องพิงเสร็จแล้วน้องใบบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องก้าแล้วก็น้องข้าวหอมนะคะเสร็จแล้วนะคะ น้องไบร์ทเสร็จหรือยังลูก เสร็จแล้วนะครับโอเค น้องหมิงโอเคนะคะน้องหมิงเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะ น้องต้นข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาที่หน้า14นะคะ หน้าที่14นะคะ หน้านี้นะคะเด็กๆนี้เลย หน้าที่14ให้เด็กๆดูขั้นตอนการทำทับทิมกรอบแล้วนำอักษร A ถึง E เขียนลงในผังไร่เลียงด้านล่างเพื่อเรียงลำดับการทำทับทิมกรอบ การทำทับทิมกรอบเด็กๆเคยทำแล้วนะคะเคยไล่เรียงผังมาเรียบร้อยแล้วมีรูปนะคะครูตองจะอธิบายรูปก่อนนะลูก A นะคะก็คือใส่น้ำกะทิใส่น้ำเชื่อม B ก็คือใส่น้ำแดง C ก็คือคลุกแป้งมัน D ก็คือนำไปต้มนะคะ แล้ว E ก็คือตัดแห้วนะคะ หั่นแห้วให้เป็นลูกเต๋า ต่อไป เป็นผังไล่เรียงนะคะ ให้เด็กๆเรียงลำดับจากลำดับแรกนะคะ ลำดับแรกการทำทับทิมกรอบเขาทำอะไรนะคะ ให้เด็กๆนำอักษรตามรูปนะคะ มาเติมลงช่องแรกเลยนะลูกนะ ขั้นตอนที่1ทำอะไรนะคะ ดูดีๆนะลูกนะ แล้วขั้นตอนที่2ทำอะไรนะคะ ขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่4แล้วก็ขั้นตอนที่5นะคะทำอะไรนะลูกนะให้เด็กๆนะคะ ไล่เรียงเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ ดูดีๆนะลูกนะ ใครทำเสร็จแล้วยกมือให้ครูตองดูหน่อยค่ะ น้องพิงทำเสร็จแล้ว น้องหมิงทำเสร็จแล้วนะคะ น้องก้าทำเสร็จแล้วข้าวหอมน้องไบรท์ทำเสร็จแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนสักครู่นะลูกนะ น้องใบบุญทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้องต้นข้าวเสร็จหรือยังลูก เรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะ เรียงลำดับให้ถูกต้องนะลูกนะ มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ มีเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จไหมลูก น่าจะเสร็จทุกคนแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ แบบประเมินวิชา พื้นฐานวิทยาศาสตร์ก็มี2หน้านะคะ ก็คือหน้าที่13แล้วก็หน้าที่14เด็กๆนะคะทำเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าที่13หน้าที่14นะคะเดี๋ยวครูตองขออนุญาตหยุดแชร์โอเค หน้าที่ เด็กๆคนไหนที่ยังไม่ทำ คณิตศาสตร์มีไหมลูกหน้าที่11มีไหมคะ พื้นฐานคณิตศาสตร์มีเด็กๆคนไหนยังไม่ทำไหมเอ่ย ทำแล้วนะคะ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์เราทำเสร็จไปสักครู่เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ภาษาไทย มีเด็กๆคนไหนยังไม่ทำไหมลูกหน้าที่15ภาษาไทยหน้าที่15ทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ภาษาอังกฤษ หน้าที่17ทำเสร็จแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษหน้าที่17เหลือสังคมนะคะ เหลือสังคมนะคะที่เรายังไม่ได้ทำเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะลูกสักครู่นะคะ เดี๋ยวครูตองไล่ อีกรอบหนึ่งแล้วคัดสรร เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะคะ เราจะได้ไม่ตกนะ คัดสรรก็คือเป็นใบงานนี้นะคะ แบบประเมินเรียนรู้ปลายภาค ภาษาไทยใครยังไม่ทำมีไหมเอ่ยภาษาไทยมีทั้งหมดนี่1หน้า2หน้า3หน้า4หน้า5หน้าภาษาไทยมีทั้งหมด5หน้ามีใครยังทำไม่เสร็จไหมคะ มีไหมลูก ทำเสร็จทุกคนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆภาษาอังกฤษนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะลูกดูไปพร้อมครูตองนะลูกนะ มี1หน้า2หน้า3หน้า4หน้า มีทั้งหมด 4 หน้านะคะ ภาษาอังกฤษ 4 หน้ามี เด็กๆคนไหนที่ยังทำไม่เสร็จไหมลูก มีทั้งหมด 5 หน้า เด็กๆคนไหนที่ยังทำไม่เสร็จไหมคะ ภาษาอังกฤษลูก มีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ โอเค ภาษาอังกฤษเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้องต้นข้าวรบกวนปิดไมค์ให้ครูตองหน่อยนะลูกนะ ต่อไปคณิตศาสตร์นะคะ
ทั้งหมด เร็ว เร็ว
คณิตศาสตร์นะลูกนะ คณิตศาสตร์นะคะ มี1หน้า 2 หน้า 3 หน้า แล้วก็ 4 หน้านะคะ มีทั้งหมด 4 หน้าคณิตศาสตร์ มีเด็กๆคนไหนยังทำไม่เสร็จไหมลูก มีไหมคะ
จะ ทำ อะไร ก็ เสร็จ แล้ว
ไม่มีนะคะ โอเคค่ะ เสร็จทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งวิชาเหลืออีกแค่ประเมิน1วิชานะคะ ครูตองจะให้เด็กๆพัก 20 นาทีพัก 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะคะ อีก 20 นาทีนะคะ ให้เด็กๆไปดื่มน้ำ ดื่มนม แล้วก็เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะลูกนะ โอเคไหมคะ โอเคไหมลูก โอเคนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะลูกอีก 20 นาทีนะคะ เข้ามาลิงก์เดิมได้เลยนะลูกนะ โอเคค่ะ